เรามาเรียนรู้วิธีการไดคัทด้วยโปรแกรม SignMaster กันนะครับ อันดับแรกเปิดโปรแกรมเสร็จแล้วก็นำเข้ามาไฟล์แล้วก็ Import รูปภาพเข้ามาครับ หลังจากนั้นก็ไปเลือก Apple Contour Cut Mark ตรงนี้เราก็เลือกรุ่นนะครับ ถ้าจะปริ้นเลยก็เลือกรุ่นเครื่องปริ้นที่ต่อตรงกับคอมครับ ตรงนี้เป็นขนาดของไซส์งานนะครับขนาดของกระดาษ กว้างยาวเท่าไหร่ ตรงนี้เราเพิ่มครับผม เพิ่มชิ้นงานก็คือแนวนอนแล้วก็แนวตั้งจะเพิ่มกี่อันก็ได้ครับ แล้วก็โอเค ไอเสร็จแล้วมันก็จะแปลงเป็นไอเวกเตอร์ให้อัตโนมัติ ทีนี้เส้นรอบรูปที่ต้องการจะไดคัทเนี่ยจะต้องการเอาจาก ชิ้นงานกี่เซนติเมตรเราก็เพิ่มไปครับ เสร็จแล้วก็ไอเสร็จครับผม อันนี้สังเกตมันก็จะมีเส้นรอบไดคัทเรียบร้อยแล้วครับ เราจะลองพรีวิวดูก็ได้ครับ แล้วก็กด i เสร็จครับผม ตรงนี้ไฟล์งานเราก็ปริ้นออกมานะครับ จะปริ้นตรงจากเครื่องปริ้นถ้าต่อเครื่องปริ้นก็ปริ้นตรง direct print เลยครับเลือกรุ่นให้ตรง หรือถ้าไปปริ้นด้านนอกก็เซฟเป็น PDF ตรงนี้เราจะวาง รูปภาพที่เราปริ้นมาแนวนอนแนวตั้งเราก็ปรับได้ครับตรงนี้ลองพรีวิวดูมีทั้งรูปภาพหรือจะเอาเส้นรอบรูปอย่างเดียว เสร็จแล้วก็กด next เลยครับ สังเกตจุดแรกก็คือจุดที่เราจะวางใบมีดนะครับ จะไดคัตจุดแรกครับผม ทีนี้เราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้ตรงกับจุดนะครับ อันนี้เราจะเล็งแบบเมนนวลนะครับก็คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนบนเลื่อนล่างให้ตรงกับจุด เลเซอร์มันจะเปิดนะครับให้ตรงกับกากบาท แล้วก็ next มันก็จะไปจุดที่2ครับผม อันนี้แบบ manual นะครับก็คือใช้โปรแกรม SignMaster แต่ว่าใช้แบบ manual ก็คือเล็งจุดทีละจุดเปิดเลเซอร์แล้วก็เล็ง ให้ตรงกับกากบาท จุดที่2ถ้าไม่ตรงเราก็ปรับให้ตรงครับผม เลื่อนซ้ายเลื่อนบนเลื่อนล่างซ้ายขวาครับ หรือจะใช้คีย์บอร์ดหรือจะใช้ตรงหน้าจอก็ได้นะครับ แล้วก็กด next มันก็จะไปจุดที่3แล้วก็เลื่อนให้ตรงเสร็จแล้วก็กด next อีกทีมันก็จะไปจุดที่4ครับผม พอจุดที่4ก็ cut now cut now ทีนี้สุดท้ายแล้วครับ เราก็แยก ที่ Apple Contour Cut Mark ทีนี้ลองดูครับ ทีนี้ก็คือเพิ่มครับผมเพิ่มแนวนอนแนวตั้ง